วันนี้อ้อมมีวิธีการเพิ่มรูปภาพเข้าไปใน app Keynote กับไฟล์ที่เราจะทำรีวิวมาฝากกันนะคะ วิธีการเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ อันดับแรกนะคะ เปิด app Keynote เข้ามาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิดไปที่หน้าไฟล์ที่เราต้องการเพิ่มรูปภาพนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ให้กดบวกนะคะ มุมขวาด้านบนตรงนี้นะคะ กดบวกเข้าไปนะคะ และเลือกรูปภาพหรือวิดีโอตรงนี้ค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เราก็มาเลือกรูปภาพที่เราต้องการเพิ่มเข้าไปใน และเราก็มาเลือกรูปภาพที่เราต้องการเพิ่มเข้าไปในแอปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ได้รูปภาพเข้ามาแบบนี้แล้วนะคะ เราสามารถใช้นิ้วนะคะ กดตามจุดตรงด้านข้างนี้นะคะ ในการปรับรูปนะคะ ซึ่งทริคนิดนึงนะคะ เราเวลาปรับรูป ทริคนิดนึงนะคะ เวลาปรับรูปให้กดตรงนี้นะคะมุมใดมุมหนึ่งนะคะ ที่เป็นทะแยงมุมแบบนี้ไม่ควรที่จะปรับรูปเข้าด้านข้างหรือด้านบนบีบลงมาแบบนี้นะคะ จะทำให้รูปนั้นไม่สมส่วนนะคะ เราควรที่จะปรับตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ ให้รูปมันเล็กลงแบบนี้นะคะ ตามตำแหน่งที่เราต้องการเลยนะคะ และเราก็ใช้นิ้วนะคะ กดไปที่รูปภาพค่ะ เพื่อที่จะลากปรับขยับตำแหน่งนะคะ ไปอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือบางทีถ้าเกิดว่าเราวางไปแล้วนะคะ รูปอาจจะไปอยู่ด้านหลัง หรืออยู่ด้านหน้าเกินไปนะคะ เราสามารถเลือกปรับตำแหน่งของรูปได้นะคะ กดแปรงสีตรงนี้ค่ะ มุมขวาด้านบนนะคะ เสร็จแล้วเลือกตรงนี้นะคะ การจัดเรียงตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ รูปจะอยู่ด้านบนสุดนะคะ ให้ย้ายไปให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้รูปอยู่ด้านบนสุดค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้รูปไปอยู่หลังสุดนะคะ เราก็เลื่อนไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่ไปอยู่หลังสุดแล้วนะคะ ไปอยู่หลังกล่องข้อความค่ะ เราสามารถเลือกได้เลย บางทีเราอาจจะมีกล่องข้อความหลายกล่องซ้อนกันอยู่นะคะ เราก็สามารถปรับตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็จะอยู่ด้านหน้าสุดเลยนะคะสำหรับข้อความตรงนี้ณตอนนี้นะคะ รูปภาพของเราอยู่ด้านหน้าสุดเลยนะคะ เราก็สามารถเลือกปรับตำแหน่งได้เช่นกัน เมื่อเราปรับ และตอนนี้นะคะ รูปของเราก็อยู่ด้านหน้าสุดนะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกปรับตำแหน่งของรูปเราตรงนี้ได้เลยนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ วิธีการเพิ่มรูปง่ายมากนะคะ ลองนำไปทำดู ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ออกไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ